สวัสดีค่ะ พี่มิก เครือวันพลนิรันดร์บริษัท Mable Hardware ค่ะ Mable Hardware เรานำเข้าจำหน่ายหินอ่อน หินแกรนิต แล้วก็หินเทียม จากนานาประเทศทั่วโลกอย่างเช่นประเทศอิตาลี และเราบริการเรื่องของการติดตั้ง หินทุกชนิด บริษัทเราให้บริการมาประมาณ 20 ปีแล้วนะคะ นอกจากงานติดตั้งแล้วนะคะ เรายังมีบริการในเรื่องของการแกะสลักหิน รับจ้างตัดกระเบื้อง รับจ้างทำโมเสก หินอ่อนเป็นหินที่มีสีสันสวยงาม แล้วก็ทำให้บ้านเย็น แล้วก็ส่วนแกรนิตเป็นหินที่มีความทน มีความแข็ง ไม่เกิดคราบเหลือง ส่วนหินเทียมเป็นหินที่มีความทน แล้วก็สีสันก็จะได้เป็นสีเดียวกัน เพราะว่าหินอ่อนเนี่ยมีความสวยงาม เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความทน มีความเย็น แล้วก็ทำให้บ้านโอ่อ่าหรูหรา ลูกค้านิยมเอาไปทำพื้น ทำผนัง ทำเคาน์เตอร์ครัว ทำบันได ทำเสา แล้วก็ปูภายนอกค่ะ การดูแลรักษาหินอ่อน เราควรใช้น้ำเปล่าธรรมดาค่ะ ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการทำความสะอาด เพราะมันจะทำให้หน้าเสีย เพราะว่าเราคัดเลือกหินที่มีคุณภาพจากทั่วโลกมาให้ลูกค้า อย่างเช่นประเทศอิตาลี ข้อที่ 2เรามีช่างที่มีความชำนาญมากว่า 20 ปี แล้วก็ให้คำปรึกษา ข้อที่ 3 เราบริการทำบุ๊กแมทให้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ข้อที่ 4 เรามีสต็อกหินอ่อนจริงให้มาเลือกได้ที่นี่เลยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจหินอ่อนสวยๆ สามารถติดต่อเราได้ที่ www.marblehardware.com หรือ Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ 0899249971 หรือมาติดต่อกับเราที่โชว์รูมได้โดยตรงมีอยู่ 3 ที่ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ โรงงานลำลูกกาคลอง10แล้วก็โชว์รูมที่ศรีนครินทร์แล้วก็โชว์รูมที่ร่มเกล้าค่ะ เรามีทั้งหมด 3 สาขานะคะ